มาพี่น้องสำบายดี ทุกกูทุกคนมื้อนี้ก็ กินข้าวเช้าแบบเรียบง่าย สไตล์บ๋อม บ่าวภูไทอยู่ง่ายกินง่ายคือเก่าพี่น้อง มาพากินข้าว กับบ่มีหยังหลาย ทอดปลาหมึกแห้ง กับ ป่นปลาที่หามาได้นะพี่น้อง นะบ่เว้าหลายพี่น้องอากาศก็หนาว มาแซ่บๆนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งไทยและลาวต่างถิ่น กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้อง ป่นปลาค่อป่นปลาดุกไปสำหรับพี่น้อง นี่ไปนำเมืองข่าวสารบ้านเมืองเฮาไปนำ ช่วงนี้มันก็ใกล้เลือกตั้ง เบิ่งกับค่าฝุ่น PM 2.5
เลย
เกลือ พอดีคำ อันว่าปลาทู ของแซ่บคืออยู่หัวมันพี่น้อง คุยเข้าไปครับป่นปลา แซ่บเข้ากันเนี่ย
ยังไม่มีใครมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องพลตรีข่มขู่คุกคามยัดข้อหามาตรา 112 เลยค่ะ คือราชการไปแล้ว 6 ปี
อืม
ไม่เคยไปร้องเรียนนะคะยืนยัน
ไปเลาะหาตึกแห ใครได้ปลามากิน ชีวิตวิถีอีสานบ้านนอกเฮาพี่น้อง
ผมได้รับคำสั่งคุกคามให้หยุดให้สัมภาษณ์
วันนี้ก็สิไปหาเลาะอีกอยู่ดอก จักสิไปห้วยได้มื้อนี้ ตาติดตามเบิ่ง
บอกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานถ้าคุณมีประกันไม่ได้มาให้ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดกลัว
โอ้ อุบัติเหตุ
ยับเยินทรัพย์สินเอกสารกระจายเกลื่อน ผู้เสียชีวิตถูกอัดก๊อปปี้อยู่กับพวงมาลัยเบาะคนขับนะคะ
เบิกข่าว ยับเยินเลย
ใช่ค่ะเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ
พังเบิด
ด้านอาหารจีนเบอร์ต้นๆของไทยประสบการณ์มากกว่า30 ปีค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นเชฟป้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าของรีบพาน้องส่งโรงพยาบาลน้องไม่สติดีนะคะ ไม่รู้ว่าจังหวะ
เอา เวลาก็ยาวพอสมควรนะพี่น้องเนาะ นะ ก็พ้อในคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้พอนี้ซะก่อน ย้านพี่น้องเบิ่งบ่จบ สำบายดี สวัสดีครับ